สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์ newy channel นะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ช่องที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง แต่มีความจริงใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้นุ้ยจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปเที่ยวเมืองเมืองหนึ่งค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ทางตอนเหนือของทางฝั่งซิดนีย์นะคะ อยู่ติดกับบริเวณของนิวคาสเซิลค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เราจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปเที่ยวชมเมืองที่ค่อนข้างที่จะออกไปทาง นอกเมืองชนบทประมาณนี้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เราไปชมบรรยากาศแบบบ้านๆบรรยากาศ ของชาวที่ทำฟาร์ม บรรยากาศที่สวยงามบรรยากาศแบบบ้านๆของชาวออสซี่กันค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไปค่ะ เราก็กำลังจะออกไปทางด้านนอกเมืองนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เนี่ยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านดูรั้วเห็นรั้วไหมคะเห็นรั้วไหมคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เราสามารถที่จะมองเห็นรั้วได้ค่ะรั้วสีฟ้าที่อยู่ด้านข้างทางนะคะคือเป็น ป้องกันจิงโจ้ป้องกันจิงโจ้กระโดดข้ามออกมาตรงทางไฮเวย์ค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนนี้หลายๆปีที่ผ่านมานะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเราจะเห็นจิงโจ้โดนรถชนรถเหยียบมากมายเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ตอนนี้เราก็มาถึงที่เมืองไมท์แลนด์แล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน พอเรามาถึงเพื่อนของพ่อบ้านเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเราเนี่ยค่ะเขาเป็นคนพื้นที่เขามาซื้อบ้านอยู่ที่นี่เขาก็เลยพาเรา มาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆเมืองเล็กๆที่เขาอาศัยอยู่เนี่ยค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่าน ตึกรามบ้านช่องหลายหลายพื้นที่ก็ยังเป็นตึกรามบ้านช่องที่ค่อนข้างที่จะคงความเก่าแก่ไว้อยู่ค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่าน เมืองนี้ ถ้าเราขับรถมาเองเราจะใช้ระยะเวลาการขับรถประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่านเนี่ยค่ะ 2-3 วันก่อนที่พวกเราจะเดินทางกันมาที่นี่นะคะพี่ๆเพื่อนทุกท่านฝนตกบ่อยมาก ฝนตกบ่อยจนน้ำท่วมค่ะน้ำท่วมพอๆกันกับทุกๆพื้นที่ ของประเทศออสเตรเลียที่เกิดน้ำท่วมค่ะ แล้วก็แม่น้ำลำคลองแบบเนี้ย ก็ไม่แปลกเลยค่ะที่ปริมาณน้ำจะท่วมสูงมากขึ้นค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือบริเวณหญ้าที่ว่าเป็นสีเหลืองนี่คือ บริเวณที่น้ำท่วมถึงค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่านน้ำท่วมถึงนะคะพี่ๆเพื่อนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งตรงฝั่งคลองด้านนู้นก็เป็นฟาร์มนะคะเป็นฟาร์มก็คือ ชาวบ้านก็ยังมีวิถีชีวิตดำรงชีวิตด้วยการทำฟาร์มค่ะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นฟาร์มวัว แล้วก็ที่รู้ๆก็คือ ออกห่างจากบริเวณของไมท์แลนด์นี่ก็จะมีคนที่เขาทำฟาร์มเกี่ยวกับเป็นฟาร์มองุ่นนะคะเป็นฟาร์มองุ่นที่สามารถเอามาทำไวน์ได้ค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่าน นี่ค่ะ เห็นไหมคะปริมาณน้ำเห็นไหมคะหญ้ามันยังเป็นสีเหลืองก็คือมันจมอยู่ใต้น้ำน่าจะเป็นอาทิตย์เนี่ยค่ะอาทิตย์กว่าๆค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่านเนี่ยค่ะ ไปที่ไหนเราก็เจอแต่นกค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่านบริเวณไหนพื้นที่ไหนที่ว่ามีนกนั่นแสดงถึงว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะเพราะนกเขาจะชอบมาเก็บแมลงเก็บ อะไรเขาเรียกเก็บหนอนเก็บแมลงต่างๆกินค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะเราก็จะเดินไป เที่ยวชมตึกรามบ้านช่องไปเรื่อยๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะด้านหน้าเขาก็จะเป็น shop นะคะด้านหน้าเป็น shop ด้านหน้าทางฝั่งขวามือของเรานี่เป็น shop นะคะด้านหลังเนี่ยบางทีร้านอาหารเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อด้านหน้าแล้วเราเดินทะลุออกมาแล้วก็มานั่งที่ม้านั่งนี้ได้แล้วก็ นั่งชมวิว ทานอาหารไปด้วยชมวิวไปด้วยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะ คราวก่อนที่นุ้ยมาที่นี่นะคะผู้คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะทั้งเป็นผู้คนที่ว่ามาเดินออกกำลังกายแล้วก็มาเดินชมวิวเนี่ย ผู้คนเยอะมากเลยค่ะแต่วันนี้มีแค่ไม่กี่คนเองค่ะที่ได้เดินสวนกันกับเราค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่านอาจจะเป็นเพราะว่าฝนช่วงที่ว่านุ้ยไปเนี่ยฝนก็ยังมีลงเม็ดปรอยๆอยู่นะคะ นุ้ยก็เลยได้ถ่ายภาพบรรยากาศที่สบายๆร่มรื่นธรรมชาติที่แบบสวยงามเนี่ยค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีอะไรมาปรุงแต่งเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะ ธรรมชาติแบบบ้านๆธรรมชาติแบบชนบทที่มีแม่น้ำลำคลองเนี่ยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เป็นสิ่งที่ดีงามมากเลยค่ะที่ได้พาพี่ๆเพื่อนๆได้มาชมวิวและชมบรรยากาศบ้านๆแบบนี้ค่ะและนุ้ยก็ได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนเพื่อนเก่า
ได้ถามสารทุกข์สุขดิบได้ นานๆเจอกันทีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะเมืองนี้ก็น่าอยู่มากเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเมืองนี้เป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะน่าอยู่มากค่อนข้างที่จะเงียบสงบถ้าคนที่ชอบ ชีวิตถีชีวิตแบบ slow life ค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ก็แนะนำเมืองนี้เป็นเมืองหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วก็เมืองนี้ก็ไม่ห่างจากสถานีรถไฟเลยนะคะ ไม่ห่างจากสถานีรถไฟเลย สามารถที่จะเดินทางสะดวกเข้าไปในเมืองซิดนีย์ได้ค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่าน แล้วก็สามารถที่จะต่อ รถไฟไปที่เมืองต่างๆได้อย่างง่ายดายด้วยค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นโต๊ะสำหรับที่ให้คนที่เขาไปสั่งอาหารจากด้านในร้านอาหารที่อยู่ฝั่งทางขวามือของเราเนี่ยค่ะ เขาก็สามารถที่จะเดินถืออาหารแล้วก็ออกมานั่งทานแล้วก็ชมวิว ตรงทางด้านหลังด้านหลังของตึกนี้ได้สบายเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะ มันก็เป็นการ ไปเที่ยวที่ ผ่อนคลายมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะบรรยากาศชนบทบรรยากาศ บ้าน บ้านๆของ อีกมุมหนึ่งของประเทศออสเตรเลียค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเมืองไมแลนด์ค่ะเมืองไมแลนด์ที่อยู่ ของนิวคาสเซิลนะคะอยู่ใน area พื้นที่ของนิวคาสเซิลค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เวลายามค่ำๆนะคะยามค่ำๆก็จะเห็นมีกลุ่ม นกเป็ดน้อยนกเป็ดน้อยมาลอยออกหากินค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านออกหากินหรือว่ากลับรังก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่า เมื่อก่อนนุ้ยเคยมาตอนช่วงที่ ค่ำๆมืดๆค่ำๆพะโล้เพลเนี่ยค่ะ นุ้ยก็จะเห็นฝูงนกเป็ดน้ำค่ะพี่ๆ เขาก็ว่ายจากทางฝั่งทางใต้ขึ้นไปทางเหนือค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ นุ้ยก็ได้ถือโอกาสที่พาพี่ๆเพื่อนๆมาเที่ยวชมบรรยากาศบ้านๆบรรยากาศชนบทของมุมหนึ่งของเมืองเมืองหนึ่งของประเทศออสเตรเลียค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะ นุ้ยเป็นคนที่ชอบนะคะนุ้ยเป็นคนที่ชอบเมืองที่แบบอยู่แถบชนบท เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเรียบง่ายเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันสงบร่มรื่นร่มเย็นค่ะนุ้ยเป็นคนที่ชอบแบบนั้น แล้วก็เมืองนี้ ผู้คน ก็ค่อนข้างที่จะ เยอะแต่ก็ไม่ถึงว่าหนาแน่นนะคะ ก็ไม่ถึงว่าหนาแน่นมากแล้วผู้คนที่นี่ก็มีความเป็นกันเองมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีความเป็นกันเองมากเวลาที่เราเดินสวนกันนะคะเขาก็จะทักทายกันเขาก็จะมีการทักทายพูดคุยกันเนี่ยค่ะอันนี้น้องหมาไม่ใช่น้องหมาเรานะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเป็นน้องหมา ของคนที่อาศัยอยู่แถบนี้แถวนี้นี่แหละค่ะเขาเดินผ่านมาแล้วเขาก็มาหยุดพูดคุยด้วย พอดีว่าเขามาถึงเขาก็เข้ามาพัวพันกับพวกเราเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านดูสิคะ เข้ามาพัวพันเข้ามาดมค่ะนุ้ยถามว่าเป็นพันธุ์อะไรเจ้าของเขาบอกว่าเป็นพันธุ์เบลเยียมเชปเปด อันนี้ก็คือกลางคืนค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านกลางคืน ช่วงที่เราจะเดินกลับไปที่พักของเพื่อนบ้านค่ะพอดีนุ้ยเห็น สิ่งนี้เป็นแสงสีไฟนุ้ยก็เลยถ่ายเก็บไว้ค่ะถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมได้เก็บไว้ในความสวยงามความแปลกตาว่าเขาทำไว้ไฟแบบนี้ไว้เพื่ออะไรนุ้ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจะอ่านเป็นตัวหนังสือก็อ่านไม่ได้ค่ะ สวยแบบแปลกๆสวยแบบเก๋ไก่ไปอีกแบบนึงค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน นี่เลยพระจันทร์เต็มดวงค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านหันไปเจอพอดีค่ะ ระวังแปลงร่างนะคะระวังแปลงร่างนะคะเวลาที่พระจันทร์เต็มดวงมีใครจะแปลงร่างหรือเปล่าเนี่ยค่ะ อันนี้มันเป็นยอด ตึกเป็นยอดบ้านหลังหนึ่งไม่ใช่ตึกสิเป็นบ้านหลังหนึ่งที่ทรงคล้ายๆกับทรงของ ชาวยุโรปชาวอังกฤษเนี่ยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยค่ะ นุ้ยเห็นความสวยงามค่ะเห็นความสวยงามของพระจันทร์ซึ่งมันอยู่ระหว่างกึ่งกลางของระหว่างตึกแบบนี้นะคะแล้วก็อยู่บนยอดตึกแบบนี้ค่ะแล้วมันมีความสวยงามมันมีความรู้สึกว่าเราอยู่ในเมืองเราไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นแบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ยในทุกๆครั้ง ฝากกด love กดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆออกมาพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไป วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณสวัสดีค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะนุ้ยจะนำพาสิ่งดีๆและสิ่งสถานที่สวยงามมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะบาย